สวัสดีค่ะ พวกเรา Around The Dale แม่ฝนเองนะคะ วันนี้รู้สึกคึกคืนเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้มีคนเขาอาสาจะแปลงโฉมให้แม่ฝน ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ก่อนหน้านี้นะคะ แม่ฝนเนี่ยมีปัญหาเยอะมากในการเลือกเสื้อผ้าแต่งตัวทำผมทำสีผมอะไรต่างๆ มีอะไรหลายอย่างมากเลยที่แม่ฝนแบบอยากทำแล้วก็แบบไม่กล้าทำอย่างเช่น เรื่องการแต่งตัวนะคะ จริงๆเนี่ยอยากใส่มากเลยนะ ด้วยความที่คิดว่าตัวเองแบบเป็นคุณแม่ก่อนที่จะมีน้องเดลอะแม่ฝนก็แต่งตัวนะ แบบแต่งตัวเยอะเลยอะแต่ว่าพอมีน้องเดลแล้วอะมันทำให้ความมั่นใจตรงนั้นอะมันหายไป อย่างคลิปล่าสุดนะแม่ฝนอะไปงาน YouTube วันนั้นใส่กอโอซึ่งปกติบอกเลยว่าไม่กล้าใส่ อันนั้นไม่ได้เลือกเองพี่แอริกะมาช่วยเลือกให้ ถ้าแม่ฝนเลือกเองนะคะ ก็คงไม่ได้ชุดแบบนั้น เพราะว่าไม่กล้าใส่ มันเป็นความไม่มั่นใจ จะเข้าร้านทำผมอย่างเงี้ย อยากจะไปทำสีผมอย่างเงี้ย ปัญหาแรกเลยคือแบบผิวเข้ม ก็ไม่รู้ว่าถ้าทำสีนี้แล้วมันจะเหมาะไหม เราไม่รู้จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงจนวันนี้นะ มีคนที่เขาเนี่ยเป็นมืออาชีพ เขาอะอาสาเข้ามาจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ จะจัดการเปลี่ยนแปลงแม่ฝนตั้งแต่เส้นผมยันรองเท้า ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงแม่ฝนนี่ตื่นเต้นมากเลย ไปกันเลยดีกว่า ไปเลยไปเลย อุ้ย ไปทำผมแล้วไปโรงพยาบาล ค่ะทุกคนตอนนี้แม่ฝนนะคะ ก็อยู่ที่ K2 Plus สยามสแควร์นะคะ ก็เป็นร้านทำผมร้านใหญ่ที่เขาบอกว่าเขาจะช่วยแปลงโฉมแม่ฝนให้กลับไปเป็นเด็ก 16 อีกครั้ง <laughs> แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านสุดสวยแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
เจ้าของร้าน K2
K2 Part ค่ะ
โอ้โหวันนี้
สวยไหมวันนี้ทาปากสีม่วง
โอ้โหทำอะไรให้ฝนบ้างคะ
วันนี้ก็จะทำสีนะคะ แล้วก็ทำตัวบีบีนิดนึง
คือผิวคล้ำแบบนี้
ค่ะ
หน้าสดแบบนี้ก็ทำสีได้ใช่ไหมคะ
ทำสีได้ค่ะ ก็จะให้มันออกเป็นแบบสีเบจๆออกน้ำผึ้งนิดนึง แม่ฝนสวยอยู่แล้วนะคะ สวยอยู่แล้ว แต่ชอบแบบว่าเบียดบังตัวเอง เบียดบังความสวยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยจริงๆสวยอยู่แล้ว
ป๊าไดได้ยินไหมฉันสวยนะเว้ย
ใช่ สวยแน่นอน แต่ว่าผมเส้นใหญ่
ตอนนี้กำลังตรวจสภาพความยากกระด้างของเส้นผมอยู่นะคะ
ไหนผิว นี่ผิวออกจะสวย ผิวสีแทนก็เรียกว่าผิวสีน้ำผึ้ง
เป็นสี
เขาไม่ได้เรียกสีผิวสีคล้ำ
ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง หลับได้ ทุกคนคะตอนนี้แม่ฝนก็กำลังจะเป็นปลาเผานะคะ เพราะว่าคุณพี่เขาห่อฟอยล์ค่ะ อันนี้เราห่อฟอยล์ทำอะไรเหรอคะ
ให้มันสว่างกว่าปกติไง
โอ้ เป็นเทคนิคนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้นี่คือเราทำไปประมาณเกือบครึ่งหัวได้แล้ว ทุกคนคะทำผมที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะนี่ มีผลไม้กินด้วย มีน้ำกินด้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์สุดๆ นี่เป็นการกัดสีผมครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกตกใจนิดๆ ที่เห็นผมตัวเองเป็นแบบนี้ ดูไม่เข้ากับหน้าไปเลย แต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเสกผมเราให้กลายเป็นสีอะไรนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ทุกคนคะตอนนี้เราก็เริ่มลงสีกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดูเป็นสีอะไรก็ไม่รู้พี่เขาไม่ยอมบอกนะคะ เขาให้เราว้าว แล้วก็ระหว่างที่ทำผมอยู่นี้นะคะ ก็จะมีช่างมาแต่งหน้าให้ด้วย เดี๋ยวมารอดูกันนะ
ตอนนี้แม่ฝนก็ไม่รู้ทำเสร็จหรือยัง ตอนนี้ป๊าป๊าได้มาเห็นกล้องวางอยู่ก็หยิบกล้องขึ้นมา แล้วเขาบอกว่าไม่ให้ลงไปดูว่าเขาแปลงโฉมอะไรกัน แล้วเดี๋ยวเนี่ยก็บอกเสร็จแล้วก็กำลังจะลงไปดูกัน แล้วจะดูกันว่าแม่ฝนเป็นคนเดิมหรือว่าเป็นคนใหม่นะครับไปดูด้วยกันเลย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไหมตรงนี้เห็นอะไรแวบๆไหม
พอแล้ว
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret. Maybe.
เฮ้ย
อันแนวตั้งไง
ไม่ต้องเดี๋ยวมันเห็นพุงวันนี้พี่ปุ๊กนะคะ ก็จับแม่ฝนเนี่ยเปลี่ยนลุคไงรู้สึกไม่ชินรู้สึกแปลกแต่ว่าก็ตอนแรกไม่มั่นใจนะคะ แต่เมื่อกี้เนี้ยเดินออกมาแล้วน้องเดลก็เดินลงไปทำไมแม่ต้องใส่ชุดนี้ด้วย มันเป็นไงลูกมันไม่สวยอะ ก็เลยไม่มั่นใจมากกว่าเดิม จริงๆก็รู้สึกพึงพอใจมากในสีผมนะคะ ของวันนี้แล้วก็ทรงผมด้วยได้เล็มออกไปนิดนึงนะคะ นี่คือสีผม แล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นในคลิปใช่ไหมคือฟอกผมแบบแม่ฝนฟอกกัดสีผมทั้งเกือบทั้งหัวเลยนะ แต่ผมไม่เสียนี่นะคะ ผมไม่เสียแม้แต่เส้นเดียว ผมแตกปลายก็ไม่มี เพราะว่าน้ำยาที่นี่เขาดีมากนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปอ่ะแม่ฝนอ่ะจะไม่ผมร่วงกับไม่มีรังแคแล้ว ได้ของกลับบ้านด้วยนะคะ เป็นน้ำยาไปดูแลผม ต้องถามป๊าไดดีกว่าว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้างป๊าป๊ารู้สึกยังไงลองบอกทุกคนหน่อย แล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าแม่ฝนเนี่ยแบบเปลี่ยนลุคแล้วดูเป็นยังไงมัน
เป็นแม่ฝนเหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่แม่ฝนคนเดิมแล้วนะคะ
<laughs>
ต่อไปนี้ก็อาจจะแบบแซ่บขึ้น
เป็นยังไงไม่รู้ คอมเมนต์เราเลย
เอาเราคอมเมนต์จากพี่อะ
ไม่รู้ ไม่เคยเห็นลุคนี้
แล้วรู้สึกยังไง
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้
คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแดงทำไม
มันก็ไม่เคยเห็นลุคนี้ไง
ไม่เคยเห็นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหน้าแดง ก็เป็นว่าแม่ฝนนะคะก็ได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบครั้งยิ่งใหญ่นะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเลยป๊าไดยังงงนะคะคบกันมาตั้งหลายปีแม่ฝนไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยนะยิ่งสีแบบอย่างนี้นะคะก็ไม่กล้าใส่เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบไม่เหมาะวันนี้เรารู้แล้วว่าเราเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถใส่ได้ถึงเราจะเป็นคุณแม่แล้วนะคะแต่เราก็ยังดูแลตัวเองให้สวยได้อยู่ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าใครอยากดูแลเส้นผมอยากปรับเปลี่ยนลุคปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะก็แวะมาที่นี่ได้นะพี่ปูเขาดูแลอย่างดีอย่างละเอียดเลยที่ร้านนี้นะคะ K2 Plus อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 9 นะคะมาได้หาไม่ยากเลยร้านใหญ่มากส่วนวันนี้แม่ฝนก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะไม่ได้นั่งรถกลับนะวันนี้จะเดินกลับก็จะเดินอวดชุดอะ <laughs> จะเดินจากสยามกับพระราม 2นะคะก็ไม่ไกลเท่าไหร่ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเห็นแม่ฝนลุคเดิมก็อย่าบ่นกันนะเพราะว่าบางทีอยู่บ้านก็ขี้เกียจแต่งไงก็ตื่นขึ้นมาก็ถ่ายคลิปเลยแต่จะเห็นผมสีนี้ไปอีกนานนะคะเพราะว่าแม่ฝนเนี่ยจะไม่สระผมเลย <laughs> แล้วก็ อาจจะแบบเอาหน้าใส่ตู้เย็นเอาไว้ฟรีซหน้าเอาไว้ได้ปะจะได้ไม่ต้องแต่งใหม่